สินค้าร้านแม่นะคะ สินค้าร้านแม่ สินค้าร้านแม่ สวนน้ำโสเหล่ นี่ค่ะ เป็นพวกธงอะค่ะ เป็นพวกธง ธงชาติ ธงทาสัญลักษณ์ เป็นผ้า ขาตั้งรูป เนี่ยค่ะ ขาตั้งรูป เสาธง ขาตั้งรูป ขาตั้งรูป ดอกไม้ เนี่ยเป็นแผงธงหน้าบ้าน กรอบรูป เดี๋ยวพาไปดูในห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องเก็บของ ห้องสต็อกของอาจจะรกนิดนึง นี่เสา <laughs> อุปกรณ์ต่างตกแต่งต่างๆในพระราชพิธี อันนี้ดอกผ้าค่ะ อันนี้สต็อกกรอบรูป มีข้างในอีกนะคะ เสา เสามีถึงสี่เมตรนู่น ขาตั้งรูปเนี่ย มีรุ่นเมตรครึ่ง รุ่นสองเมตร อันนั้นเป็นขาช่องนะคะ สำหรับปัก สำหรับปักเสาเอ่อหลายๆเสา โลกไปหมด นู่นเสา สามเมตร สี่เมตร เห็นสี่เมตรไหมคะนู่น สูงลิ่วอยู่นู่น ดำมืดๆนู่น แล้วพวกนี้เป็นผ้าค่ะ ผ้าก็มีทุกสี สีม่วงฟ้าขาวเหลืองชมพูส้มเขียว มีทั้งผ้าต่วนผ้าซับในอันนี้เสาอลูมิเนียม อลูมิเนียมก็จะเริ่มตั้งแต่เมตรครึ่งสองเมตรสองเมตรครึ่ง ยันนู่นค่ะ อันนี้ดอกไม้สต็อกดอกไม้ ดอกไม้ไม้ในพระราชพิธี ดอกผ้า โอเคนะคะ ที่เตรียมเตรียมในถุงเอาไว้นั่นคือออเดอร์ ออเดอร์ที่ลูกค้าจะมารับ เดี๋ยวจะเสนอไอ้ เครื่องบูชาเขาเรียกเทียนแพแบบสวยๆ อันนี้เป็นพุ่ม พุ่มพระราชินีนะคะ พุ่มพระราชินี อันนี้เทียนแพแบบ แบบกลางๆอ่ะไม่ใช่แบบสวยที่สุด แล้วก็มีรุ่นนี้ โอเคขึ้นสวยขึ้นมาอีก แล้วก็มีรุ่นนี้ รุ่นนี้เจิดเจิดที่สุดในร้านนี้แหละ นี่ เขาเรียกทรงเครื่องค่ะ แพรทรงเครื่อง มีสีม่วง สีฟ้าอยู่ในตู้ อันนี้ฐานปักเสาธง แล้วก็มีสีเหลือง สีเหลืองค่ะ สวย ส่วนพานพุ่มก็มีหลายแบบนะคะ นี่ พุ่มราชินีมีสอทอแบบนี้ สอทอแบบนี้ พานดอกไม้ หน้าร้าน แต่แท้ ผมมีใครหลงเข้ามาดูก็ออเดอร์ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเบอร์ ไอ ดี ไลน์ไว้ ขอบคุณค่ะ